สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการออมสิน Talk About Talk ทุกเรื่องที่อยากให้คุณรู้ วันนี้ใน อี พี นี้เนี่ยนะคะ เราจะขอนำเรื่องราวของ หก เรื่องควรรู้ในการทำธุรกิจออนไลน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นจะขายของออนไลน์นะคะ เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับการขายของออนไลน์ที่อาจจะดูเหมือนว่าไม่ต้องมีหน้าร้านให้วุ่นวายแค่โพสต์ขายของดูง่ายๆสบายๆ แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากการโพสต์ภาพสินค้าใหม่ๆตอบคำถามลูกค้าเช็คเงินส่งของแล้วเนี่ย หก เรื่องสำคัญที่ต้องรู้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์เลยนะคะ เรามาดูเรื่องแรกกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เรื่องของภาษีที่ต้องเสียภาษีเงินได้ค่ะ หากธุรกิจของคุณมีการจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ก็จะต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลสองแบบ อันดับแรกก็จะเป็นภงดห้าหนึ่งกลางปีเพื่อประเมินรายได้ และยื่นภาษีภงดห้าศูนย์ยื่นงบประมาณการทั้งปีพร้อมส่งงบดุลและมีการตรวจสอบบัญชีค่ะ ต่อไปหากทำธุรกิจออนไลน์แบบบุคคลธรรมดาก็ต้องเสียภาษีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเสียเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งต้องยื่นภงดเก้าสี่ในครึ่งปีแรก และยื่นแบบภงดเก้าศูนย์อีกครึ่งในครึ่งปีหลังนะคะ โดยคิดจากรายได้สุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว หากรายได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็ไม่ต้องเสียภาษีค่ะนอกจากนี้ยังต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือการจดแวตนั่นเอง นอกจากการเสียภาษีเงินได้แล้วหากการขายของออนไลน์มีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี ต้องมีการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หรือที่เรียกว่าแบบภพศูนย์หนึ่งนั่นเองค่ะเพื่อนำมาคำนวณภาษีที่ต้องเสียภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อ แต่สำหรับผู้ที่ต้องการรับหรือออกใบกำกับภาษีจากคู่ค้าหรือลูกค้า แต่รายได้ไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปี ก็สามารถจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้ค่ะ ถัดมาเรื่องควรรู้ข้อที่สอง หากใครทำธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับการขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและเครื่องสำอาง ต้องขออย.นะคะซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มอาหารเสริมเครื่องสำอาง ก็จะต้องขึ้นทะเบียนกับสำนักคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ให้ถูกต้องก่อนจำหน่าย เพราะหากขายอาหารที่ไม่มีฉลากหรือมีไม่ครบถ้วน จะมีโทษถูกปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท ในหมวดของเครื่องสำอางก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ขายสินค้า พรีออเดอร์ อันนี้ก็ต้องเสียภาษีที่เรียกว่าภาษีศุลกากร หากรับพรีสินค้าออเดอร์จากต่างประเทศทางเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อมาขายในประเทศ ผู้ขายต้องชำระภาษีศุลกากรให้ถูกต้อง มิฉะนั้นจะมีความผิดมูลฐานหลีกเลี่ยงภาษี จะได้รับโทษทางกฎหมายและถูกปรับเงินเป็นจำนวน ห้า เท่าของราคาสินค้าด้วย คุณผู้ชมสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกรมศุลกากรนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องการจดทะเบียนพาณิชย์ ซึ่งอันนี้ก็หลายหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าการจดทะเบียนพาณิชย์ก็คือการเสียภาษีให้ถูกต้องทั้งๆที่มันไม่เกี่ยวกันเลย การจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยมันมีทั้งแบบการจดแบบออฟไลน์ กับการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับขายของออนไลน์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการจดทะเบียนพาณิชย์จะช่วยให้ผู้ซื้อเห็นว่าเราอ่ะมีธุรกิจที่มีตัวตนถูกต้องตามกฎหมาย มีความน่าเชื่อถือ เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อ แต่ถ้าหากขายของแบบออนไลน์ มีระบบชำระเงินต่างๆ ควรจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย ไม่งั้นจะโดนปรับ สองพัน บาท และวันละ หนึ่งร้อย บาทต่อไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อจดแล้วเราก็จะได้สัญลักษณ์มาสองเครื่องหมายนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นเครื่องหมายรับรองผู้ประกอบธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และเครื่องหมายรับรองความน่าเชื่อถือ ดี บี ดี ซึ่งได้รับการตรวจประเมินตามมาตรฐานคุณภาพธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่ทำให้ร้านค้าออนไลน์มีความน่าเชื่อถือเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องควรรู้ข้อสุดท้ายนะคะ ขายของออนไลน์ต้องจดทะเบียนกับสคบไหม การขายของออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์เนี่ย หากเป็นระบบ อีคอมเมิร์ซ ที่มีระบบการหยิบใส่ตะกร้า และรับชำระเงิน เจ้าของร้านไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดานิติบุคคล จะต้องจดทะเบียนการตลาดโดยตรงกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบให้ถูกต้องค่ะ หากคุณมีรายได้ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นรายได้ต่อปีนะคะ แต่หากคุณหลีกเลี่ยงไม่จดทะเบียนก็จะโดนจำคุก หนึ่ง ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และปรับอีกวันละ หนึ่งหมื่น บาทจนกว่าจะได้รับอนุญาต เป็นยังไงกันบ้างคะกับ หก เรื่องควรรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ซึ่งการทำให้ถูกต้องมันก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าของเราในระยะยาวนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณเนื้อหาบทความจาก Flow Account Selsuki Blog และกองบรรณาธิการ ดับเบิลยู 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 ดอท ธรรมนิติ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ เราก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเรา ออมสิน Talk About Talk ทุกเรื่องที่อยากให้คุณรู้ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และดูรายการของเราย้อนหลังได้ที่ GSB SME Startup นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างทางสังคมงดไปพื้นที่เสี่ยงกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ